สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมกับช่างทอนมาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พอดีมาดูหนึ่งร้อยสิบห้าคันนี้ นี่ครับกำลังให้ช่างทอนดู ก็คือเฮียเขาเปิดราคามาเป็นราคาที่แบบ ถามว่าคนซื้อใช้น่าใช้แต่ผมเป็นพ่อค้าเนาะ ราคานี้ผมอาจจะ หยิบไม่ได้แต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องเรา ใครสนใจแบบนี้โทรมาหาผม เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะว่าราคาเท่าไหร่แล้วผมจะพาดูรายละเอียดของรถก่อนไปะผมพาดูรายละเอียดของรถครับ ฝั่งนี้นะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้เลย โค้ดคัสซีเป็นยังไงช่างถอนเดี๋ยวพาดูโค้ดคัสซีก่อนนะฮะนี่ครับ
ห้างห้างห้าง
อ่ะดูเต็มๆนะครับ โค้ดคัสซีแบบนี้นะฮะ ก็เล่มเอกสารพร้อมโอนนะฮะก็ชุดภายในนะครับ เท่าที่ดูมันถูกรุ่นนะ ถูกรุ่นนะบอกตรงๆรถสวยครับ รถสวยนะครับดูครับ ดูช่วงกระบะครับ แล้วดูช่วงชัสซีนะฮะ นี่ดู เครื่องเป็นร้อยสิบห้าเนาะช่างทอนเนาะ
ใช่ครับร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าปั๊มใหญ่ด้วยฮะตัวนี้เป็นปั๊มแถวปั๊มใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างเป็น F Hino ใช่ไหมช่างทอน
เอพิโน
F Hino ครับ ตัวนี้แล้วก็มาดูช่วงในกระบะนะฮะภายในกระบะถือว่าสวยเลย เท่าที่ดูรถยืนพื้นสวยนะแล้วก็
สวย
ช่างทอนเอางี้สตาร์ทแล้วก็ลง dump ดิช่างทอนลง dump แล้วก็สตาร์ทดูหน่อย ว่ามันจะสภาพแบบไหนนะครับ ผมคุยกับเฮียเขาแล้วเฮียเขาเป็นคนตรงๆครับพูดง่ายครับเหมือนผมนี่แหละ คุยกันง่ายๆเลย อ่ะช่างทอนลง dump ครับ นี่ครับช่างทอนกด dump ลงแล้วครับ ลงเลย ลงแล้วครับ
ตบลงหน่อยครับตบตึ๊บลงเร็วนี่ลงอ่ะมีสองระบบ
มีสองระบบครับเฮียเขาบอก อ่ะเอางี้ช่างทอนสตาร์ทอ่ะนี่ลงแล้วครับ
สองระบบ
สองระบบครับเฮียเขาบอกครับ เดี๋ยวให้ช่างทอนสตาร์ทเดินหน้าถอยหลังขึ้น dump ให้ดูนะฮะ ฟึบเดี๋ยวช่างทอนเดี๋ยวอ่ะดูดูการยืนพื้นของรถนะครับ ดูยืนพื้นครับสวยเลยอ่ะ ผมว่าสวยนะรถสำหรับสำหรับใครที่อยากซื้อไปใช้เหมาะมากครับคันนี้ เดี๋ยวดูดูฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวพอดูรอบรถเสร็จปุ๊บมาดูตำหนินะครับ ตำหนิจะมีตรงนี้นะครับ เนี่ย ประตูฝั่งนี้ รถมีแอร์ด้วยอ่ารถแอร์เขาเพิ่งเฮียเขาเพิ่งติดแอร์มาใหม่ๆนะฮะ นี่ครับประตูครับแบบนี้เลย ส่วนผมมาซื้อคันนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนอ่ะช่างทอนสตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับเดินหน้าถอยหลังขึ้น dump ดูหน่อยครับ โอ้โห อ่ะ ดูครับ ถอยแล้วครับ เฮียเขาซื้อมาคันนี้ เป็นจำนวนเยอะนะฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ครับเฮียเขาบอก พวงมาลัยเรียบร้อยครับแบบนี้ปึ๊บ อ่ะยิงดำครับ เนี่ยครับเนี่ยฮะยิงดำครับ ง่ายๆสบายๆแบบนี้เลยดูครับ ดูครับ ปึ๊บ อะชุบ นี่ครับ อ่าเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับช่างทอน นี่ เดี๋ยวผมพาดูรอบรถอีกหนึ่งครั้งนะครับ เสียงเครื่องใช้ได้เลย ดูครับ
สวย
ถือว่าเก่งนะช่างทอนเนาะ สวย
ท้ายก็แห้งกิ๊กเลย
เนี่ยครับเฟืองท้ายแห้งๆแบบนี้เลย นี่ฮะ เฮียเขาเปิดราคามานะฮะสองแสน เก้าหมื่น ห้าพัน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ที่เขาเปิดราคามานะฮะ ใครที่ชอบแบบนี้อยากได้แบบนี้มาเอาไปใช้หน่อยครับ ติดต่อผมมาครับอยากได้คันไหนติดต่อผมมาคันนี้ผมซื้อไม่ได้นะบอกตรงๆราคามันเกินที่ผมจะซื้อถ้าผมซื้อไปสองแสนเก้าห้าเนี่ยผมต้องไปขายสามแสนกว่าผมว่าจะมันจะกลายเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะในความรู้สึกผมนะมันจะสูงแต่ถ้าสมมติ เอฟ ซี เรามาซื้อกับเฮียเขาเลยอ่ะสองแสนเก้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ให้แค่ค่าเสียเวลาผมนิดหน่อยแค่นั้น มาคุยกัน มาคุยกันนะครับ อ่าช่างทอนดับเครื่อง นี่ครับช่างทอนครับ หัวสวยมากแต่มีตำหนิฝั่งนู้นครับเหมือนกับคล้ายๆกับ โดนอะไรมาสักอย่างครับแล้วก็ประตูก็จะปิดยากหน่อยไม่รู้ว่าโดนอะไรแต่ว่ารถยืนพื้นสวยกระบะเหมือนรถห้างแท้เลยตัวนี้ เหมือนรถแท้นะ ผมบอกก่อนผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก <laughs> ผมว่ารถแท้ตัวนี้ ก็ ส่วนผมนะครับวันนี้ผมมาซื้อคันนั้นครับ ผมมาซื้อคันนู้นนะครับกับเฮียเขาเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นรถอะไรนะฮะฝั่งนู้นนี่ครับเฮียใจดีครับ พ่อน
ครับขอบคุณครับ
เฮียใจดีครับเนี่ยทักมาคุยกันเลยได้เลยขอบคุณครับไอ้ครับขอบคุณครับ นี่ครับคุยกันแบบง่ายๆครับก็กันเองเหมือนผมนี่แหละครับ พอดีเฮียเขาเข้าไปหาอยู่ที่ร้านครับเข้าไปหาอยู่ที่ร้านแล้วก็บอกว่า มีรถอะไรไม่รู้ฝั่งนู้นอ่ะก็เลยผมซื้อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพอมาเจอรถดำผมชอบรถดำผมบอกตรงๆแต่ว่าราคาที่ผมให้เฮียเขาไปมันมัน ราคาเฮียเขารับไม่ไหวอะ <laughs> บอกว่าขายไม่ได้ <laughs> มันขาดทุนเยอะ ก็เลยเปิดราคามาประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูคันนู้นช่างทอนเราไปดูคันนู้นกันไป เรามาดูคันนี้ครับผมไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรนะ บอกตรงๆว่าไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรผมมาเจอแล้วมันมันมันแปลกดี ชอบครับ ชอบ มันมีวินข้างหลังด้วย นี่ครับมีวินข้างหลังนะฮะ วินตัวนี้มันเป็นอะไรยังไงนะเนี่ย มีใครชอบไหมแบบเนี้ยมีใครใช้แบบนี้ไหม ทักมาหาผมหน่อยดิครับ เครื่องเครื่องอะไรช่างทอน เครื่องมันเหมือนเก้าสองสองแต่ว่าเครื่องอะ ช่างทอนดูดิเหมือนเครื่องเก้าสองสองเลย โอ้ยแมนแท้ๆละท่อน
ใช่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 
เครื่องเก้าสองสองครับตัวนี้ เป็นรุ่นไหนครับ เอฟ ซี ในช่องเราบอกผมหน่อย แต่เครื่องผมว่าเป็นเก้าสองสองนะ แต่ตัวรถไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ
ว่าเป็นแท่นเดียวกันเลย
ใช่ไหมช่างทอนเก้าสองสองนะตัวนี้เนาะ เนี่ยตัวนี้ผมซื้อกับเฮียเขาแล้วเนาะ แต่ว่าตัวนั้นยังไม่ได้ซื้อใครชอบทักมาครับเดี๋ยวผมพามาพามาจบกับเฮียเขาเลย ไม่ไม่ได้ยากครับ เอฟ ซี ทางช่องเราสนใจคันสนใจคันไหนสนใจแบบไหนทักมานะฮะ ส่วนคันนี้ผมอาจจะย้ายไปร้านหรือว่าผมอาจจะตัด ผมอาจจะตัดเป็นชิ้นส่วนหรือว่ายกทั้งคันก็ได้ครับขอให้ เอฟ ซี เราบอกมาอยากได้แบบไหนนะฮะเดี๋ยวผมจัดให้ ยางถือว่าโอเคเลยสภาพยาง ดูครับ ของแปลกครับของแปลกเมืองร้อยเอ็ดนะฮะ ไม่เคยเจอก็ได้เจอแล้วครับแบบนี้ ใช่ครับเครื่องเก้าสองสองจริงๆด้วยครับ ใช่ช่างทอนเก้าสองสองเนาะ น่าจะเครื่องเก้าสองสองนะครับเบื้องต้นที่ดูนะฮะ ตอนนี้น่าจะใช้งานไม่ได้เนาะ ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าปั๊มตัวนี้ไม่อยู่ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเนี่ยเนี่ยต่อ
เออต่อตัวนี้ชุดต่อตัวนี้ไม่มี ชุด torque ไม่มีน่าใช้งานไม่ได้หรอก เหมือนเอวอ่อนอะ
วิ่งเขาแต่อย่างเดียว
ชุดวินของยี่ห้อนะครับยี่ห้อนี้นะฮะมีใครใช้ไหมครับ
นี่เลย
มีคนใช้ไหม
ไม่จะวิ่งเขาได้อย่างเดียว
ชุดวินยี่ห้อนี้มีคนใช้ไหม
มือไม่ซ่าหรอกไงเลย
อืม
แต่มันรีคุมหมดว่า เอาถังสองสองร้อยลิตรเลยเหรอ
เออ
ผมมือไม่ซ่าผมไม่เศร้าสม
นี่ฮะ เฮียเขาบอกว่ามันซ่อมไม่ได้แล้วครับต้องตัดตัดเป็นซากตัดเป็นอะไรเนาะ อ่านี่ครับโอเค สองคันนี้ใครสนใจแบบไหนสนใจอย่างไร ทักมาครับหาผมครับโทรมาเดี๋ยวผมพามาจบส่วนหนึ่งร้อยสิบห้าคันนั้นก็โทรมาครับเดี๋ยวผมพามาจบนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงแต่ผมคิดว่ามันน่าใช้อ่ะหนึ่งร้อยสิบห้าคันนั้นอ่ะ น่าใช้นะพูดตรงๆอ่าโอเค เดี๋ยวดูฝั่งนู้นครับผม วนมาดูฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ วนมาดูฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง ไม่รู้นะว่าของอะไร <laughs> แต่ที่รู้ๆ น่าจะไปเป็นอะไรแหละคันนี้ เดี๋ยวให้ช่างทอนมาตัดที่นี่ดีกว่าเดี๋ยวตัดตัดที่นี่เลยของแปลกครับ ไม่เคยเจอฮะของแปลก <laughs> เครื่องเครื่องจะติดไหมอะไรยังไงไม่รู้แต่ชุดวินผมจะตัดเป็นชุดเป็นชุดให้ช่างทอนมาตัดเป็นชุดไปอ่ะ ตัวนี้อ่ะ อ่ะ นี่นะครับ ดู คือรถคันนี้เขาเอามาลากรถรถเกี่ยวอ้อยอ่ะเอามาเอาไว้มาวินเวลารถเกี่ยวอ้อยติดลมเขาก็ใช้ตัวนี้วินนะฮะวินขึ้น อ่าสวยเลย เราไปดูรถดำอีกสักรอบไหมไปเราเดินไปดูรถดำอีกสักรอบดีกว่า นี่ครับ ดูครับ ยืนพื้นสวยจัง ยืนพื้นสวยอะ นี่นะครับยืนพื้นสวยจัง อืม บอกตรงๆนะฮะผมให้เฮียเข้าไป สองแสนห้า <laughs> แต่เฮียเขาจะขายสองแสนเก้าห้าครับพูดตรงๆ ผมให้ไปสองแสนห้าเมื่อกี้เฮียเขาจะขายสองแสนเก้าห้าอ่ะโอเคท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หกนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะฮะตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม ย้ำนะฮะตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม โอ้สวยอะ <laughs> อ่าท้ายคลิปแล้วนะฮะ ใครชอบทักมาสนใจทักมาเดี๋ยวผมพามาซื้อ <laughs> อ่าก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ก็ก็พูดง่ายๆเนาะก็คือเดี๋ยวใครที่อยาก ดูลึกดูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมา ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งชัดซีสวยนะสวยทั้งเส้นสองฝั่งเลย เฟืองท้ายนี่ ลูกชายเฮียวครับ อ่าโอเคขอบพระคุณที่ท่านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ขอบพระคุณครับผม